ก็วันนี้นะครับ ดูจากสีหน้าผมก็จะรู้เลยว่าผมจะมาพูดถึงอะไร
พูดถึงแมนยูแน่นอน
ไม่ พูดถึงแมนยูที่หน้าตาไม่มีทางเป็นอย่างนี้ คนชอบเข้าใจผิดรู้ป่ะชอบคิดว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลตอนที่ลิเวอร์พูลฟอร์มดีแล้วก็มาคิดว่าผมเป็นแฟนแมนยูตอนแมนยูฟอร์มดี รู้ไหมทำไม
ทำไม
เพราะว่าพอลิเวอร์พูลฟอร์มดีมันฟอร์มดีไหมล่ะมันเล่นดีมากถูกไหม ผมก็ต้องชมดิจะให้ผมไปด่าเหรอ จะบอกลิเวอร์พูลเล่นแย่มากเลยได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ไงเนี่ยฟานไดปิดใครนี่คือไม่เคยปล่อยไปเลยมึงโคตรใจแคบเลยโหซาร่ายิงอะไรเยอะแยะโคตรงกเลย จะยิงอยู่ได้ โหรุนแรงเหรอยิงตลอดเลย ใช่ป่ะจะให้ผมพูดอย่างนี้เหรอก็ไม่ได้ใช่ป่ะแล้วพอมาเป็นแมนยูฟอร์มดีผมก็ต้องพูดว่า แมนยูฟอร์มมันดีจะให้ผมพูดว่าอะไรเดเคอาเซฟทำแปะอะไรวะเลิกเซฟได้แล้วผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ มันก็ต้องชมป่ะเทนฮากมาทำไมเป็นมูอยู่เหมือนเดิมก็ดีแล้วเป็นโซชาดีอยู่ตั้งเยอะสนุกบันเทิงจะตายอย่างเงี้ย มันก็ต้องชมดิใช่ไหมจะมาบอกเลยแรดฟอร์ดแหมปีนี้ฟุก ยิงตั้ง20-30 ลูกอย่างเงี้ยฟุกผมว่าถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้วแหละคุณไปดูช่องอื่นเลยถ้าต้องการให้ผมด่าแมนยูตอนมันฟอร์มดีแล้วด่าลิเวอร์พูลตอนฟอร์มดีให้ชมลิเวอร์พูลตอนฟอร์มแย่แล้วก็ชมแมนยูตอนฟอร์มแย่มันก็เป็นไปไม่ได้ป่ะคนก็เลยชอบคิดว่าผมเป็นแฟนบอลทีมนู้นทีมนี้แต่ผมบอกท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าผมเป็นแฟนบอลยูเว่เท่านั้น แล้วผมเบื่อมากกับตรรกะที่ชอบคิดว่า มีทีมนี้แอบเชียร์ใครเขาแอบเชียร์บอลมันจะแอบทำไมอ่ะ ไม่เห็นผิดอะไรเลยถ้าผมเป็นแฟนแมนยูเป็นแฟนแมนยูสบายตายไม่ว่าทีมจะตกต่ำแค่ไหนก็ซื้อนักเตะคนนู้นคนนี้ได้ตลอดมึงดูทีมกู ขนาดประสบความสำเร็จยังซื้อไม่ค่อยได้เลยเรามาพูดถึงยูเว่ดีกว่านะครับ ยูเว่ผมก็โดนหักแต้มมาสักพักก็แหละนะครับแต่โดนหัก10แต้มแต่ที่ผมไม่พอใจแล้วผมเคยพูดไปแล้วด้วยคืออะไรมันไม่ได้ต้องการจะหัก15แต้ม10แต้มอะไรเลยมันหัก15แต้มเสร็จยูเว่อุทธรณ์คืนแต้มมาเสร็จปั๊บครั้งนี้ที่มันหักอ่ะ ตอนแรกมันจะตัดสิน6เดือนหลังจากนี้แต่รีบตัดสินเหลือเกินกลัวยูเว่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วมันหักแต้ม10แต้มอ่ะทำไมต้อง10ผมจะบอกท่านผู้ชมให้รู้ไหมทำไมต้อง10เพราะว่ามันเหลือแค่2แมตช์ตอนนั้นที่มันหักอ่ะ มันหัก10แต้มเพราะว่าถ้ายูเว่ชนะ2แมตช์แล้วทีมอื่นที่อยู่ในพื้นที่ top 4แพ้2แมตช์ ยูเว่จะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแค่แต้มเดียว
อืม
มันเลยเลือก10แต้ม มันไม่ได้เป็นแบบว่า มึงทำอันนี้ผิดโดนปรับ500มึงทำอันนี้ผิดโดนปรับ 1,000 ชัดเจนถ้าเราทำไอ้แบบนี้แบบที่1ผิดแล้วก็โดนปรับ500มึงทำผิดก็โดนปรับ500แต่อันนี้มันเป็นเหมือนว่าไอ้เจมทำอันนี้ผิดปรับเจม1,000เห็นหน้ากูเดินเข้ามาไอ้สัตว์หมั่นไส้เนี่ยมึงเอา5,000มา เห็นหน้าส้มเนี่ยโคตรยิ่งหมั่นไส้เลย10,000มันไม่ได้ป่ะมันคนละมันหลายมาตรฐาน อยู่ดีคุณมานั่งคิดไม่ได้อ่ะคุณต้องเป็นกฎชัดเจนนี่ ใช่ไหมถ้าคราวหน้าทีมอื่นโดนก็ต้องโดน10แต้มเหมือนกันถ้าจะทำอย่างนั้นนะใช่ปะแต่มันไม่ใช่ และคดีอย่างที่ผมบอกมันเลอะเทอะ มันเป็นคดีอะไรรู้ป่ะคดีว่ายูเว่ตั้ง ทำบัญชีผิดบัญชีผิดนี่คือบัญชีผิดไง พิยานิชกับอาตูย้ายทีม แลกตัวกัน บอกว่ายูเว่และบาซ่าตั้งราคานักเตะเกินจริง แม่ง 50-60 ล้านเอง พิยานิชกับอาตูราคาถึงนะเว้ยเพราะมันเป็นระดับสูงตอนนั้นน่ะ โอซิเมน80 ล้าน ไม่ได้พิสูจน์อะไรตัวเองเลยตอนนั้น เกินไปแล้วก็เอาตัวนู้นไปยัดนี่นี่นี่เพื่อประหยัดตังค์นู่นนี่ไม่ผิด แต่ยูเว่ผิดเพราะว่าไปตั้งอาตูกับยูเว่กับบาซ่าผิดนะตั้งอาตูกับพิยานิชราคาเกินจริงแต่แม่งไม่เกินจริงอ่ะ ไม่งั้นแม็กควาย80 ล้านนะใช่ปะล่ะมันไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนคุณซื้อศิลปะ คุณจะรู้ได้ไงมันแล้วแต่ว่าอีกคนนึงเขาพอใจจะจ่ายเท่าไหร่สิถ้ามีคนพร้อมที่จะจ่ายมันก็คือราคาเขาท่านผู้ชมเคยไหมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนก็ต้องทำการค้าขายอะไรกันในชีวิตนี้สักอย่างหนึ่งแหละสมมติคุณขายคีย์บอร์ดแล้วกันแล้วมีคนเดินเข้ามาพี่เท่าไหร่ครับถามยี่ห้อคอแซแล้วกันคนก็มาซื้อคีย์บอร์ดเสร็จปั๊บถามว่าเท่าไหร่ครับอ๋อผมขายอยู่ 4,900 ครับบ้าปะเนี่ยคีย์บอร์ด 4,900 300ป่ะ มันแค่คีย์บอร์ดอะคุณจะมาตั้งอย่างนี้ได้ไงราคามันโคตรเกินจริงเลย คุณจะเป็นยังไงอะคุณจะเป็นบอกได้นะเอาไป300ก็ได้ แล้วคุณจะบอกมึงออกไปจากร้านกูเลย ก่อนที่มึงจะโดนตีนถูกไหม มึงมีสิทธิ์อะไรก็กูจะพอใจที่จะตั้งเท่านี้ นาฬิกาผมเหมือนกันซื้อออกห้างหลักแสน ไปซื้อแบบข้างนอกอะล้านไม่โดนจับอะ คุณจะมาบอกได้ไงว่านักบอลคนนี้มันตั้งราคาเกินจริงไม่เกินจริงเนม่า200 กว่าล้านเงี้ย ใช่ป่ะมันไม่ได้ เนี่ยมันเป็นปัญญาอ่อนตรงนี้แหละถ้ามึงจะปรับเรื่องอื่นปรับไปเลยแต่นี่มันคือแบบมันไม่ใช่อ่ะโดนไอ้เนี่ยลบ10 แต้มไปแล้วนะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกไม่เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะผมรู้ไปแม่งก็ไม่ได้ดีหรอก แต่ที่ผมไม่พอใจคือจะเอาเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยทำจริงอันนี้ผมบอกกันนะว่ายูเว่ทำจริงคือเหมือนช่วงโควิดพยายามแบบเดี๋ยวค่อยจ่ายค่าเหนื่อยนี้ ติดไว้ก่อนประมาณนี้กับนักเตะแต่ทีมอื่นก็ทำแต่ไม่โดน เพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่ใช่ FA อิตาลีเป็นคนตัดสินนะเพราะว่ามันจะมีเหมือนแบบคนมาสั่งฟ้องก่อนอะ แบบอัยการของเมืองนี้อยู่ดีมันตัดสินใจเฮ้ยฟ้องคดีนี้ทำอย่างนี้ดีกว่ามันเลือกที่จะฟ้องได้อะมันไม่ได้เป็นกฎของ FA ทำอะผมก็เลยคิดว่าแม่งเลอะเทอะแต่มันผมไม่ซีเรียสจริงนะมึงทำแล้วก็ทำไปเถอะแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้อง2มาตรฐาน และทั้งยุโรปอะทุกทีมไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหมเรื่องพวกนี้คนแม่งโดนตบมืออย่างเดียวว่าเอ้ยแปะอย่าทำอีกนะลูกเงี้ย แต่ยูเว่ต้องโดนหนักสุดตลอด แต่ยูฟ่าผมบอกได้เลยว่าอันนี้ก็เหมือนกันยูฟ่าแต่นี้จะแบนยูเว่ในยุโรปด้วยรู้ป่ะก็เรื่องไอ้พิยานิชนู่นนี่เหมือนกัน ด้วยเหตุผล แล้วทำไมไม่แบนบาซ่าด้วย คดีเดียวกันเลยแต่มันก็พยายามจะแบนบาซ่าเหมือนกันแต่มันยังแบบไม่พร้อมกันซึ่งถ้าทำผิดร่วมกันมันต้องคดีเดียวกันนะแต่ผมว่าบาซ่าก็ไม่สมควรโดนนะ ยูเว่ก็ไม่สมควรโดนมันจะแบนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันต้องการให้เหมือนหัวรุนแรงจะไปออกมาแยกทำเป็นซุปเปอร์ลีกอะ โดนจัดการยูฟ่าเนี่ยตัวดีเลยยูฟ่านี่ตัวเลวเลยจะบอกให้ มันผมไม่ได้ชอบซุปเปอร์ลีกนะผมชอบการแข่งขันของยูฟ่าเนี่ยแหละแต่ผมไม่ชอบไอ้พวกแบบบอสยูฟ่าเพราะแม่งคือแบบโคตรแบบสนใจแต่เงินอะไม่ได้สนใจฟุตบอลหรอก มึงทำทำไม Conference European Conference ครับทำทำไมยูโรปาลีกนู่นนี่มึงทำยูแชมเปี้ยนส์ลีกไปยูฟ่าคัพเหมือนเดิมก็ได้แล้วก็ให้เตะโคตรถี่เลยจะเพิ่มทีมเพิ่มทีมเพิ่มทีมอยู่ได้ ยูโรก็จะเพิ่มทีมบอลโลกก็จะเพิ่มทีมไม่จะเอากันหมดเลยฟีฟ่าด้วยใช่ไหมมันคอร์รัปชันจะตายไม่สนใจหรอกคุณคิดว่าเราทำเพื่อเกมที่สวยงามเหรอ เลอะเทอะอะไรไม่ทำเพื่อตังค์ แล้วมันไม่ชอบตอนคู่แข่งมาเปิดผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟังนะ PGA ทัวร์กอล์ฟอ่ะมีอยู่มานานแล้ว อยู่ดีๆนะมี LIV Golf ของซาอุมาเปิดแข่งขันกันมันดีสำหรับคนดูดิคนดูจะได้ดูแบบหลายหลายแบรนด์ใช่ไหมมันดีนะครับการแข่งขันคือสิ่งที่ดีสำหรับผู้บริโภคเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันทำให้แข่งขันกันแล้วลดราคาสู้กันผู้บริโภคก็จะได้ของที่มีคุณภาพดีขึ้นเพราะว่าเขาก็ต้องผลิตของออกมาให้มันดีกว่าคู่ต่อสู้ PGA ไม่พอใจถ้าใครเป็นย้ายไป LIV Golf จะไม่มีทางเล่น PGA ได้แบบนั้นเลย PGA ทัวร์กลัว LIV Golf ที่มาใหม่เหมือนที่ยูฟ่ากำลังกลัวอนาคตที่จะมีใครมาแข่งขัน เพราะฉะนั้นนะผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลมันเป็นเรื่องแบบ ต้องพยายามจัดการเพื่อคุมอำนาจไว้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบแล้วก็ Serie A เอาตรงผมไม่ซีเรียสเลย ได้มาเยอะแล้ว30กว่าครั้งแล้วตามไปอีก10กว่าปียังไม่ทันเลย รอได้ แต่อย่ารอนานนะเดี๋ยวแม่งนานไปก็ไม่ไหวเหมือนกันก็กูก็เริ่มแก่แล้วเดี๋ยวแม่งไม่อยากดูตอนมาประสบความสำเร็จทีตอน50โดนแบนโดนอะไรมึงเอาให้หมดทีเดียวได้ไหมไม่ต้องรอกูหลายฤดูกาลมึงจะเอาให้ตายไปฤดูกาลเดียวเลยไม่ซีเรียสแต่ผมขอให้ถ้าใครทำผิดเหมือนกันซึ่งมีอ่ะแต่ผมไม่อยากพูดเดี๋ยวก็หาว่าผมไปแบบนู่นนี่แต่มีเชื่อผมเถอะมี แฟนบอลแต่ละทีมก็รู้มันทำกันหลายทีมแต่กูโดนทีมเดียวผมไม่พอใจแค่ตรงนี้แหละและอีกอย่างผมขอปิดท้ายด้วยการพูดถึงอเล็กซานโดเทพบุตรของผมแล้วกันอเล็กซานโดผมนี่คือโคตรส้นตีนเลยจริงๆวันที่เจอเอมโปลีอ่ะหลังจากที่โดนปรับ10แต้มแบบมึงแจกเขาจริงๆอ่ะ แม็กควายคิดว่าแจกแล้วนะคุณเจออเล็กซานโดผมแม็กควายคุณดูมันเปาโลมัลดินี่ผสมกับฟังโกบาเลซี่และมีร่างกายของฟันไดความเร็วของทีโอวาลคอร์ดความหล่อของเดวิดเบคแฮมเพราะอเล็กซานโดนี่คือแจกเขาเลยโดนแย่งบอลยังไม่พอนะแกล้งทำมันเจ็บเหมือนโดนทำฟาวล์แล้วก็แบบไม่เนียนลงขึ้นมาแล้วก็ไม่วิ่งตามไม่อะไรเลยเทนแม่งดูเป็นแบบนักเตะที่โคตรพยายามเล่นรับดีที่สุดในโลกอ่ะ โคตรเบื่อเลยเบื่อมากแล้วยูเว่ยังดันใช้มันอยู่ได้มันมี option การซื้อขายนะเว้ยถ้าเล่นถึงแมตช์นี้ถ้าเล่นถึงกี่แมตช์ต้องบังคับให้ต่อสัญญาปีหนึ่ง ยูเว่แทนที่จะไม่ต่อมัน เอาแม่งออกไปเลย เสือกเอาให้แม่งลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนท้ายที่สุดแม่งต้องต่อบังคับต่อสัญญา แต่ท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าพี่แต่มันไม่มีแบ็คแล้วนะไม่มีแบ็คใช้เด็กเก็บบอลมาเล่นเป็นแบ็คแทนอเล็กซานโดยังดีกว่าเลย จริงๆอเล็กซานโดทำอะไรได้สักอย่างไหมผมถามแฟนยูเว่สักคนหนึ่งครั้งสุดท้ายที่อเล็กซานโดทำอะไรให้เราเมื่อไหร่ ก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาทอยู่เลยตอนนั้น
นานเกิน
เกินไปก๋วยเตี๋ยวชามละ25 บาทนั่นแหละนะครับไหนๆก็พูดถึงนักกีฬาแล้วนะครับนักกีฬาเนี่ยพอเล่นกีฬาเนี่ยก็จะเสียเหงื่อเยอะนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับอเล็กซานโดผมไม่เสียเหงื่อเลยนะครับวันๆไม่ทำอะไรนะครับแต่นักกีฬาคนอื่นที่ไม่ใช่อเล็กซานโดอ่ะเสียเหงื่อเยอะมากเนี่ยแล้วผมช่วงนี้ผมเล่นทั้งเทนนิสตีทั้งกอล์ฟ ไปฟิตเนสอีกนะครับเหงื่อออกอย่างเยอะมากแต่ผมไม่กลัวเลยนะครับเพราะว่าผมมี Exit ตัวใหม่กลิ่น ON ครั้งแรกของโรออนน้ำหอมนะครับที่แทนการฉีดน้ำหอมด้วยการทาโรออน
Give it to me like broke without you. Driving me crazy just.
หอมจริงนะเว้ยอันนี้พูดจริงๆเลย ไม่ต้องมียาดมอะดมแค่นี้
หอมไหม
หอมหอมปกติท่านผู้ชมใช้โรออนอะ ทาแบบไหนแบบ A สายควักแบบ B สาย แอบ แต่ผมเป็นสายนี้นะ สายเนี้ย
แต่แอบ
แต่มันมีบางคนนะทาบนเสื้อเลย
ฮะ
มีขวดเดียวนะครับได้ทั้งความหอมหรูแล้วก็ปกป้องกลิ่นตัวให้คุณพร้อม on ในแบบตัวของคุณเอง จริงๆนะผมว่าวิธีใช้โรออนที่ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับที่ไม่เหมือนยูเว่ผมนะครับคือแบบนี้ จริงๆนะถ้าพนักงานผมมาทำงานไอ้เจมตัวมันเหม็นบางวันถ้าสมมติมันเดินเข้ามาเสร็จปั๊บนะจริงๆผมต้องให้พนักงานผมทุกคนทำอย่างเงี้ยแล้วผมทำอย่างเงี้ย ไป ไอ้หมูมา ไปพี่อเล็กมา ไอ้ส้มมานี่
ไม่ใช่
เขาบอกว่า Exit On เนี่ยกลิ่นหอมเนี่ยหอมมากระดับแบบน้ำหอม counter brand เลยนะเขาไปกลิ่น citrus แล้วก็ cedarwood นะครับ ก็ถือว่าดีนะเพราะว่า citrus อะมันก็เป็นแบบกลิ่นส่วนผสมหนึ่งที่เขาใช้ในน้ำหอมเยอะมากที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นอะแล้วก็ cedarwood ก็จะเป็นอะไรที่ส่วนมากจะใช้ในน้ำหอมอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่เซียนน้ำหอมนะครับและอีกอย่างเขาถูกพัฒนาโดย Perfume House ระดับโลกเลยนะ Perfume House คืออะไรใช่ไหม Perfume House คือที่ที่เขาแบบผสมนู่นผสมนี่เพื่อทำกลิ่นน้ำหอมดังๆให้กับหลายๆแบรนด์นะครับ เอ้ยแต่มันกลิ่นหอมจริงนะสดชื่นยาวนานด้วยกลิ่นมันหอมจริงได้กลิ่นปะ
ได้กลิ่น
หลายคนเราก็รู้กันนะครับเล่นกีฬาเสร็จชอบไปกินหมูกระทะนู่นนี่ต่อขี้เกียจอาบน้ำเดี๋ยวอาบทีเดียวที่บ้านเลย ใช่ไหมมันก็มีแหละ แนะนำนะครับติด Exit On ไปด้วยนะครับเราจะได้รู้สึกว่าไปกินข้าวอย่างน้อยเฮ้ย ผู้หญิงก็จะได้เฮ้ยนี่มันหอมเว้ยหลังมาเล่นกีฬา ใช่ไหมมันเป็นอะไรที่ดีนะ ความหอมเนี่ยสำคัญมากสำหรับผู้ชายนะแต่ผู้ชายชอบลืมนึกถึง ผู้หญิงก็จะรู้สึกว่ามันไม่สกปรกอะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven Lotus Big C CJ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับรวมถึงออนไลน์ด้วย Lazada Shopee จริงๆ ง่ายๆ สุดเลยนะ search ไปเนี่ย Exit On ซื้อที่ไหนอะเข้าไปดูเลยนะแถวบ้านพี่มี Exit On ไหมครับนั่นแหละแล้วก็ยูเว่ผมเนี่ยใช้เหอะจริงๆกูว่ากูจะซื้อไปเผื่อกูไปตูรินจะได้ไปฝากอเลสซานโดมึงเอาไปทาหน่อย ระหว่างที่มึงออกจากสโมสรกูไป
เดินหอมไปเลยอย่างเงี้ย
มึงไปกูให้มึงทาไปเลยออกจากสโมสรกูไปอเลสซานโดผมซื้อมาให้คุณนะครับ Exit on Exit คือมึง exit ออกไปนะครับ on คือมึงไป on ให้กับสโมสรอื่นไม่ใช่สโมสรกูก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับแล้วก็เนี่ยแหละผมก็เซ็งเรื่องยูเว่มากๆเลยเพราะว่าเล่นก็แย่โดนปรับแต้มอีกอะไรก็ไม่รู้ปรับไปคืนมาปรับไปอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้เยอะนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ